สวัสดีครับ วันนี้กฎหมายน่ารู้นะครับ บทความจาก เว็บไซต์ของกระทรวงยุติธรรมนะครับ ก็เป็นตอนที่ สามร้อยห้าสิบแปด ของกฎหมายน่ารู้ใน ชุดบทความนี้นะครับ จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการนำกรวย แผงเหล็ก เก้าอี้ หรือสิ่งใดไปขวางพื้นที่ไว้ไม่ให้ใครมาจอดมีความผิดตามกฎหมายนะครับ ตรงนี้ เผยแพร่เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ ถ้า ที่กล่าวมาข้างต้นเกิดขึ้นในพื้นที่ส่วนบุคคลก็สามารถทำได้ปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเป็นทาง สาธารณะตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา หนึ่งหนึ่งสี่ ซึ่งบัญญัติว่าห้ามมิให้ ผู้ใดวางตั้งยื่นหรือแขวนสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือกระทำด้วย ประการใดๆในลักษณะที่เป็นการกีดขวางการจราจร เว้นแต่ได้รับอนุญาตเป็นหนังสือนะครับ จากหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจร แต่หัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรจะอนุญาตได้ก็ต่อเมื่อมีเหตุอันจำเป็นและเป็นการชั่วคราวเท่านั้นนะครับ ผู้ฝ่าฝืนบทบัญญัติในวรรคหนึ่ง นอกจากจะมีความผิด ตามมาตรา หนึ่งสี่แปด แล้ว หัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรมีอำนาจสั่งให้ผู้ฝ่าฝืนรื้อถอนหรือเคลื่อนย้าย สิ่งกีดขวางดังกล่าวได้ ถ้าไม่ยอมรื้อถอนหรือเคลื่อนย้าย ให้หัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรมีอำนาจรื้อถอนหรือเคลื่อนย้ายได้นะครับ ซึ่งมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เป็นบทกำหนดโทษโดยโทษการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสี่ วรรคหนึ่ง คือต้องระวังโทษไม่เกินปรับนะครับ ปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท นอกจากนั้นยังมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามร้อยแปดสิบห้า ที่กำหนดว่าผู้ใดไม่ได้รับอนุญาตอันชอบด้วยกฎหมาย กีดขวางทางสาธารณะ จนอาจเป็นอุปสรรคต่อความปลอดภัยหรือความสะดวกในการจราจร โดยวางหรือทอดทิ้งสิ่งของหรือ โดยการกระทำประการใดถ้าการกระทำนั้น ทำโดยไม่จำเป็นนะครับ ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ ก็นี่ก็มีโทษทางอาญาด้วยนะ ส่วนการติดป้ายห้ามจอดถือเป็นการทำสัญญาณหรือเครื่องหมายการจราจรนะครับ ถ้ามิได้เป็นเจ้าพนักงานอาจจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติการจราจรปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ และมีการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา ยี่สิบแปด ที่กำหนดว่า ห้ามมิให้ผู้ใด นอกจากเจ้าพนักงานจราจรหรือเจ้าพนักงานทำติดตั้งหรือทำให้ปรากฏซึ่งสัญลักษณ์การ สัญญาณจราจรหรือเครื่องหมายจราจรในทางที่ผู้บังคับบัญชา การของสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดนะครับ ตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด ซึ่งจะมีผลให้เจ้าพนักงานจราจรมีอำนาจยึดหรือถอนทำลายหรือทำให้สิ้นไปซึ่งสัญญาณจราจร หรือเครื่องหมายจราจรนั้นได้ตามมาตรา สามสิบ กำหนดให้สัญญาณจราจรหรือ เครื่องหมายจราจรที่ทำติดตั้งหรือทำให้ปรากฏในทาง โดยฝ่าฝืนมาตรา ยี่สิบแปด ดังกล่าวหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรมีอำนาจยึดหรือถอนทำลายหรือทำให้สิ้นไปซึ่งสัญญาณจราจรหรือเครื่องหมายจราจรนั้นได้นะครับ อ่านี่ก็คือกฎหมายที่เกี่ยวกับ การ นำสิ่งของมาวางกั้นไม่ให้คนมาจอดนะครับส่วนใหญ่ก็เจอกับหน้าร้านอา อาคารพาณิชย์ที่ติดถนนทั่วไปนะครับก็ มีการเอามาวางจริงๆก็ผิดกฎหมายเนาะแต่ บางทีก็อันตรายด้วยนะครับมีทำให้อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับคนที่ผ่านไปผ่านมาประจำก็อาจจะรู้แต่ว่าคนที่นานๆมาทีก็อาจจะ ทำให้พลาดได้นะครับ ก็ จริงๆก็เอาตามเหมาะตามควรนะครับเนาะ เราอยู่ในประเทศที่อลุ่มอล่วยถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่แล้วนะครับถ้า มันอันตรายก็ไม่ควรทำเนาะ ครับผมแต่ว่าบางทีก็ เปิดร้านก็อยากให้มีที่จอดรถของลูกค้าบ้าง ก็ใจเขาใจเรานะครับ ก็เป็นความรู้ไว้นะครับ คลิปนี้ ประมาณนี้ครับเจอกันคลิปถัดไปขอบคุณครับ